สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาพ้อกับเปียอีกแล้วจ้า มาพ้อกันมื้อนี้ข้าวปุ้นซาวถาดใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ถาดใหญ่ๆจัมโบ้แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง แล้วก็สีสันของความเผ็ดนะคะ พี่น้อง เผ็ดอีกแล้วนะคะ เผ็ดๆนัวๆอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง น้ำข้าวปุ้นซาวก็ต้มเองอีกคือเก่าค่ะ มื้อนี้ได้ผักบุ้งลวกค่ะพี่น้องค่ะ ผักบุ้งนาเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิมีเสียงรถรบกวนแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าไปนั่งอยู่หน้าบ้านนะคะ มาจ้า มาแซ่บๆนำกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปแซ่บนำกันก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจเปียจ๋านำแหน่เด้อ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามแฟนเพจให้เปียจ๋านำแหน่เด้อพี่น้อง เปียจ๋าพาแซ่บชื่อเดียวกันจ้ะ มาค่ะทุกคนค่ะ มาแซ่บๆนำกัน มาลงมือแซ่บนำกันเด้อ มึงค่ะ น้ำต้มนัวๆ อยู่ข้างบ้านพี่น้อง ฮ้อนเด้อค่ะ สังเกตมึงเหงื่อไปออก ทุกคนเบิ่งบักพริก เบิ่งบักพริกซอยเป็นนะพี่น้อง ค่ะ มาจ้าทุกคน ป๊าด เส้นข้าวปุ้นก็เหนียวนุ่มว่าซั่นพี่น้องค่ะ เผ็ดชนะเลิศ มาฮ้องเหงาๆอีกแล้ว สัตว์เลี้ยงข้างบ้าน ถ้ายามเฮ็ดคลิปเพิ่นสิมาดีๆแล้วค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นลวกเส้นห่อหนึ่งเลยค่ะพี่น้อง น่าสิได้อยู่ดอกวางกิโลหนึ่งนี่ล่ะ กินเบิดนี่ กินยามใดก็แซ่บเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สดยามใดก็นัวยามนั้นพี่น้อง ผักคันจอง 2-3 ดอก <laughs> จะอย่ามาฮ้องอยู่นี่อย่ามาอยากนำข่อย หอมน้ำปลาแดกบ่หึ เนาะ ค่ะ คือจั่งเพิ่นเฮ็ดใส่นี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ฮ้องบ่เซา เผ็ดนัว ซั่วได้ซุมื้อพี่น้องค่ะ ซาวได้ซุมื้อ สดยามใดบ่ผิดหวังพี่น้องค่ะ แซ่บคักขนาดเลยต้มเองแซ่บเอง <laughs> แต่อยากหัวเนาะ เฮ็ดเองแซ่บเองเนาะ มีไผย่องก็ย่องเจ้าของพี่น้อง หยุม10 นิ้วพอดีพี่น้อง เสียงเด็กอ้วนกำลัง หยอกกันกับเอื้อยอยู่ฝั่งนั้นพี่น้องค่ะ ป๊าดพี่น้อง เฮ็ดคลิปจนลืมเบิ่งเวลา เด็กอ้วนสิไปเรียนพิเศษรอบบ่ายโมงค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย